เทคโนโลยีที่เหนือกว่าการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิก และกราฟีน BOROPHENE เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยล่าสุดเจ้า BOROPHENE ซึ่งเป็นโมเลกุลแบบ สอง มิติ และมีความแข็งแรงและยืดหยุ่นได้ดีมากๆนะครับ มีความแข็งแกร่งเหนือกว่าการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกและกราฟีนในรูปแบบเดิมๆ และนอกจากนี้ยังสามารถปกป้องความเสียหายจากริ้วรอยขีดข่วน แรงเสียดทาน และมลภาวะจากสิ่งแวดล้อมได้ดีที่สุดมาพร้อมกับ hydrophobic effect หรือที่เรียกกันว่าระดับการไล่น้ำซึ่งมีมุมสัมผัสน้ำสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเลยนะครับ นั่นหมายความว่ามันดีกว่าทั่วไปแบบชัดเจนเลย และไม่ใช่แค่เรื่องน้ำนะครับที่ต่อต้านไม่ว่าจะเป็นเคมีน้ำมันหรือแม้กระทั่งน้ำยาของมันเองนะครับถ้าตกลงไปบนพื้นผิวของเจ้า BOROPHENE เนี่ยมันจะต่อต้านทำให้มันเด้งและมันไม่สามารถยึดเกาะฝังตัวบนพื้นผิวได้ง่ายนั่นหมายความว่าถ้าเป็นพวกมลภาวะต่างๆก็จะยึดเกาะหรือกัดกินได้ยากเช่นเดียวกันนะครับและยังมีความเงางามแบบพิเศษซึ่งจะเพิ่มชั้นความแวววาวความเรื่อมเป็นประกายได้อย่างชัดเจนเลยนะครับและยังสามารถลงเคลือบบนพื้นผิวของฟิล์มใสกันรอยฟิล์มเปลี่ยนสีได้อีกด้วยนะครับก็จะได้คุณสมบัติที่ใกล้เคียงกับการเคลือบบนพื้นผิวของรถแบบปกติได้เลย ประโยชน์ของมันมีมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยนะครับช่วยลดริ้วรอยได้ดีตัวนี้มีทั้งความแข็งและความยืดหยุ่นในตัวนั่นหมายความว่ามันจะลดการเกิดริ้วรอยได้ดีกว่ารูปแบบเดิมๆที่มีแต่ความแข็งเพียงอย่างเดียวเจ้าตัว BOROPHENE เนี่ยก็จะมีความใกล้เคียงมากๆนะครับที่สามารถจะทนต่อริ้วรอยหนักๆหรือรอยขนแมวและขีดข่วนต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับมันเหนือมากกว่าการซ่อมแซมตัวเองไปแล้วนะครับเพราะว่าการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกเนี่ยการซ่อมแซมตัวเองยังยังไงก็ไม่สามารถจะสู้ฟิล์มใสกันรอยได้แต่ของเราตัวนี้นะครับไม่จำเป็นต้องซ่อมครับแต่เกิดยากไปเลยดีกว่าและอีกอย่างนะครับที่จะได้จากมันนะครับก็คือการต่อต้านมลภาวะที่ดีเยี่ยมนะครับไม่ว่าจะเป็นเคมีคราบสกปรกต่างๆขี้โคลนฝุ่นละอองหรือแม้กระทั่งขี้นกยางไม้นะครับต้องบอกว่ายังไงมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ซะทีเดียวแต่ว่ามันก้าวข้ามขีดจำกัดไปอีกขั้นแล้วนะครับที่สามารถจะทนต่อพวกนี้หรือเมื่อยึดเกาะแล้วจะทำให้การฝังตัวหรือการกัดกร่อนที่จะทำลายพื้นผิวชั้นเคลือบหรือพื้นผิวของตัวรถได้ดีไปหลายเท่าตัวเลยนะครับเทคโนโลยีตัวนี้นะครับเคลือบไปแล้วนอกจากการปกป้องมีความเงางามอย่างมากพื้นผิวที่เคยหมองคล้ำแค่เคลือบตัวนี้ออกไปคุณจะสัมผัสได้ว่ามันมีความเรื่อมขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอย่างชัดเจนและหน้าสัมผัสของมันค่อนข้างมีความลื่นและสามารถทำให้น้ำเนี่ยกลิ้งเป็นเม็ดกลมนะครับและมันลื่นแม้กระทั่งเอาขี้โคลนไปสาดเนี่ยสาดไปแล้วเนี่ยขี้โคลนยังไม่ยึดเกาะเลยนะครับตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน สิ่งที่ควรจะระวังและควรจะต้องดูแลสำหรับแพ็กเกจนี้นะครับต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความพิเศษอย่างมากแต่ก็ค่อนข้างใช้ระยะเวลาในการเซ็ตตัวพอสมควรนะครับหลังจากรับรถไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยนะครับ หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงการโดนน้ำจังๆนะครับอย่างน้อยหนึ่งวันเนี่ยที่จะต้องไม่โดนน้ำแบบเยอะๆและหลังจากเซ็ตตัวสามารถจะโดนได้แม้กระทั่งเคมีหรือมลภาวะทุกสิ่งอย่างซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับการเคลือบในช่วงแรกหลังจากนั้นคุณสามารถใช้งานได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะครับ แต่ถึงมันจะดีแค่ไหนนะครับ ยังไงมันก็ไม่ได้ปกป้องริ้วรอย หรือมลภาวะต่างๆ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ในทุกๆ หก เดือนนะครับ ซึ่งร้านในเครือของแบรนด์ เอส ซี พี นะครับ เราจะมีการนัดบริการ service แบบ recode นะครับ ทุกๆ หก เดือนเลย เราก็ขอความกรุณานะครับ อยากให้เพื่อนๆเข้ามารับบริการให้ตรงนะครับ ซึ่งจะเป็นผลดีกับเพื่อนๆ และรถของท่านอย่างมากนะครับ เพราะว่าการ service แบบ recode ของเรานะครับ คือการ service แบบใหญ่ ซึ่งเราจะมีการเคลียร์มลภาวะล้างแบบ detailing ทุกซอกทุกมุม ไม่ว่าคุณจะโดนยางมะตอยหรือโดนน้ำปูนอะไรมาก็แล้วแต่เราจะมีการเคลียร์ให้ทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นเราจะมีการขัดแบบลบรอยเต็มระบบรอบคันนะครับ เพื่อเอาริ้วรอยและมลภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างการใช้งานออกให้ทั้งหมด และหลังการขัดจะส่งผลทำให้ชั้นเคลือบของเราเนี่ยอาจจะเกิดการบอบบางลงไปได้บ้าง เราก็จะมีการเคลือบตัว Borophene เนี่ยคืนกลับลงไปให้ใหม่นะครับ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆได้สภาพรถที่พร้อมใช้งานที่ใหม่อยู่เสมอ หรือต้องอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน ถ้าเพื่อนๆที่อยากจะสัมผัสเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย บริการหลังการขายที่ครบครัน เรามีตัวแทนหลากหลายจังหวัดนะครับ และฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของแบรนด์ เอส ซี พี นะครับ เพราะเราจะมีการอัปเดตข่าวสาร โปรโมชั่น เทคนิค เทคโนโลยีต่างๆ หรือถ้ามีข้อติชมอย่างไร สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางเรายินดีจะให้คำแนะนำและจะนำไปพัฒนาปรับปรุงต่อไป ยังไงวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ